สุขสบายดี สำบายดีเอฟซีทุกท่านที่เข้าเบิ่งเข้าชมช่องป้าเม้า สำบายดียามสวยๆ มื้อนี้ก็มาดำนาซอยป้าดำคือเก่าคือเดิม ใกล้สิแล้วแล้วแหละพี่น้อง ขอกำลังใจเด้อ สวดๆ เนาะ ขอกำลังใจสวดๆ ขอกำลังใจสวด ขอกำลังใจสวดๆ เอาใส่ใส่ บ่มีแนวใส่ เอา
ถ้าไต่ออกแต่หั้นบ่จัก โอ้ย กะปูไต่ออกแต่หั้นแล้วนี่นะ แต่แม่นจ้ะ
เอาแนวทับไว้ติ นั่นนั่น เอาก้อนดินน่ะทับปากมันไว้ ทับปากถงนั่น สวยแล้วพี่น้อง แดดฮ้อนๆ ยังอีกแถวนี่ขึ้นไปฮอดตากล้านี่แหละเนาะ ยังจักไฮ่ป้าดำ ฮอด 10 อยู่บ่ บ่ฮอด 10 ไฮ่ดอกพี่น้อง นี่ หนึ่ง สอง สาม นี่เลียนขึ้นไปนี่ฮอดตากล้า ตากล้ากะดำไปนำแหน่แล้ว
อันตากล้ายังทันดำพอตา
บ่ โตแคมตากล้า แม่เว้าผิด ขอโทษพี่น้อง
ตา
ตากล้านะมีสี่ตา สี่ไฮ่ สาวแพงก็เป็นหายใจบ่อยากติดว่าซั่น ยังบ่เห็นลงมาอยู่ มาพร้อมป้าเม้านี่แหละ หากไปค้างอยู่อันในกระต๊อบน้อยนะ อาการบ่ดี ฮ้อนกะฮ้อน สบายดีป้าดำ เฮ้ย แม่นหยังคือปุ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 ลงมานำ อย่าบอกได้ว่าปุ้งสิลงมานำ คืนก่อนนี่พันว่าปุ้งลงมาอยู่
สบายดี
ท้องห้าวพะเลอนี่กะสิลงมา มึงดูโพ ย่านแม่นอยู่
มาดำเหรอ บ่ลงกะน้ำว่าซั่น
ป้า ลูกสิเหี่ยละเนาะ หลานสาวข่อย สาวสุย มึงดูโพ แม่น้องลิง แม่น้องลิง สู้ๆ สู้ๆ ว่าซั่น ใกล้แล้วแหละเนาะ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ยังแถวนี่ขึ้นไปพี่น้อง ยังแถวนี่ เฮ็ดนาก็บ่คือแต่ก่อนปานใด มันแจ้งฮุ่งจั่งได้มา 7-8 โมงพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนนะลุกแต่ตี 4 ตี 5 มันเลยแล้วไวติ บัดนี้ก็เมื่อยล้าเนาะ บ่ไหว เจ็บเบิดกะต้นกะโตนี่ ลุกกะสวย ป้าเม้าก็ได้ บ่คือเก่าคือเดิมแล้วล่ะ มันกะกำลัง มันกะท้อถอยไปนำ ฮะ ป้าดำน่ะยังคือเก่า ยังสู้ๆคือเก่าป้าดำน่ะ <laughs> ป้าเม้านะ เพื่อนผู้แหละ มันกะสิสวยแนวนี้บ่ได้เด้ ไปเฮ็ดนาตัวเองนี่ <laughs> มันกะสิลุกแต่เช้าคือกันนั่นแล้ว อันนี้มาซ่อยเอื้อย ผัดไปอันนาตัวเองมันต้องหม้อแลงแกงงายอีกพี่น้องเอ้ย มันกะสิได้ลุกแต่เช้าแหละ สิสวยบ่ได้ดอก อันนี้นะ ช่วงนี้สุขภาพก็บ่ค่อยดี ก็เลยดูแลตัวเองแหน่ ก็มาสวยแหน่หั้นน่ะ เผื่อว่ายังมีอีกนาสองบ่อนพู้น นาสาวแพงแห่งไกล ยังนาป้าเม้าอีก ก็เลยถ่อมกำลังวังซา <laughs> กำลังเหื่อแฮงไว้นี่ ยังอีกสองบ่อนเนาะ ก็เลยบ่อยากหักโหมปานใด แต่ปานน่ะก็ยังว่าบ่ได้ มื้อเป็นวิ่งเป็นเวียนก็ยังบ่ได้หยุดทั้งวันพี่น้องเอ้ย ก็มาอีก ให้เบิ่งให้ชมส่ำนี้ก่อนเนาะ ขึ้นมาแต่ดำนาแล้ว เกือบบ่รอด เกือบบ่รอด แดดโพดโพ แดดโพดแดดโพ พากันบัดบักกองดอง มานั่งพักผ่อนอยู่กระต๊อบน้อย กรุณาเด้อค่ะเด้อ ผู้ลางคน
สบายดีอีกครั้งเนาะ โอ้ย ฮ้อนหลาย
แม่นอีหลี
อีหยังป้าเม้า
สาวแพง เป็นจั่งใด ส่งรอดอยู่ เมื่อยแฮงมื้อนี้
เกือบตกแดด
แดดกะแดดพะโล
มันแดด มันแดดแล้วกะฝนเลยนี่ ฝนเลยสิทิ้ง
แม่น แม่น
ย่านออกแกงอยู่
บ่อยากไปหาเห็ดบ่มื้อนี้ บ่ได้ดอก เมื่อยแฮง
บ่มี ไปมื้อเช้ายังบ่มี
บ่ฮู้บ่อนมัน
คันสิไป
บ่อนเก่านะ
คันสิไป ไปหม่องใหม่ ดอนนี่ ดอนป่าซ้าบาดนี้
โอ้ เห็ดเผิ้ง
เห็ดละโงก เห็ดเผิ้ง
เออ เห็ดละโงก เห็ดปวกก็ออก ไปบ่
มื้อเช้านั้นได้เห็ดปวกดอกหนึ่งงาม
ไปบ่นี่ ดอนโฮงเฮียนเนาะ มานั่งเฮิงเติบ หากแม่ลิงหิวข้าวว่ะ
นั่งถ่ากุญแจ
หากคือหิวข้าวแท้
เขาดอนป่าซ้าอันนี้มันจั่งตื่นเต้นนำ
คือหิวข้าวแท้ซะ
หาชมไป
กินบ่
ฮะ กินข้าวก่อนจั่งไปกว่า คันสิไป
โอ้ย มันค่ำ
โน่ บ่ได้ไป
โน่ โน่ก็ขึ้นซะ
กินข้าวแล้วมันค่ำ
กินข้าวลงดำนาอีกบ่ได้ หากะเที่ยงหั่นน่ะ
หากะ 12 โมง 28 นาที
น่ะ แสดงเฮาขึ้นมาเที่ยง เฮามานั่งอยู่นี่เนาะ
โอ้ บ่ไหว น้ำนะฮ้อนลวกมือ
เฮาสิเมือกินข้าวกับหยังบัดนี้
ไม่รู้สิ
ให้บ่าวกับตำหน่อไม้ส้มให้กิน
โอ้ ให้สาวแพงเลยนะ
ตำใส่มะเขือพลอยเนาะ แซ่บได้ ได้กินกับหยังบัดนี้
กินกับปลาแดกเลย
คันมีปิ้งไข่แล้วบ่
ป้าโต แดด โอ้ย
มื้อนี้ยังโชคดีที่ว่าพากันเอาขนเครื่องดื่มมา คันแม่นซั่นบ่ฮอดเที่ยง โอ้ เบิดกระติกหนึ่งเลย
ได้นาสามไฮ่
แม่น้องลิงก็โค้ก ได้โค้ก ได้อันอิหยังแม่น้องลิง
เอ็มร้อย
เอ็มร้อย ได้นม ข่อยก็ได้เอ็มร้อย ได้ซ้ำนะ แม่ลิงกินนะแม่ซ่านะ กินแล้ว มื้อนี้ได้ผู้ละกระติกมาพี่น้องเอ้ย ปานนั้นยังบ่รอด มึงดูบ่แล้วซั่นได้
สามไฮ่เคิ่ง
บ่แล้วไฮ่ซ้ำ อันไฮ่ตัวสุดท้ายว่าสิให้มันแล้วบ่รอด
บ่รอด มันแดดเผาโพด
น้ำฮ้อนลวกมือ
โอ้ โดบเบิดขวดหนึ่งแล้วยังมานั่งน้องแนงน้องแนง นี่ป้าเม้าก็เบิดแล้ว เหลือแต่เอ็มร้อยกับสปอนเซอร์บัดนี้
นี่เด้ เอ็มร้อย โอ้ โอ้
ป้าขึ้นนะ หิวข้าวเด้ เอาล้มลงอีกแล้ว
เออ เหยียดอย่างนี้แห้งก่อน เงินอมรมาให้แน่หน่วยหนึ่ง
เหยียดอีกแล้วแม่ลิง
ขึ้นก็สิขึ้นก็ได้ กุญแจก็คล้องคอไว้อยู่ เขา
เอากุญแจเดี๋ยวเอา เอา
ไปขึ้นหากินข้าวนะป่ะ จังเซาพักผ่อน
บ่อยากเอา เมื่อย
มันเมื่อยแฮง บ่อยากฮอดข้าวบ่สาวแพง แม่นเพิ่นกินสวยบ่
เออ ขึ้นกินสวย
เงียบสงัดคักปานหยัง ฮ้อนก็ฮ้อน
เออ มื้ออื่นมื้อฮื้อก็แล้วแล้วนาบ่าวกัปตัน
ยังนาอันบ่ฮอด 10 ไฮ่ซ้ำดอก
บ่
นับมื้อเช้านี่ 11 บัดแล้วไปละสาม เหลือแปด เหลือแปดไฮ่บัดนี้ ถ้าแม่นคนไวนะ มื้อเดียวแล้วแปดไฮ่นะ <laughs> โอ้ ความอันท้องฟ้ามันแจ้งเนาะ ป้าดำไปเลี้ยงงัวป้าดำ ขอขอบอกขอบใจหลายๆ เด้อ ผู้ที่เข้าเบิ่งเข้าชมเนาะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องป้าเม้าแหน่เด้อ อย่าฟ้าวเบื่อฟ้าวหน่ายเด้อ ยังเบิ่งดำนาใกล้สิสำเร็จแล้วแหละเนาะ นาป้าดำ
มันเมื่อย มันเลยบ่คึกคื้น
ใกล้สิเปลี่ยนสถานที่แล้วล่ะเนาะ ติดตามลุ้นติดตามชมว่าสิได้ไปมื้อใดนาสาวแพงเนาะ สิเปลี่ยนบ่อนเบิ่งบ่อนชมแหละพี่น้อง มื้อใดก็เบิ่งแต่บ่อนเก่าว่าติ
โอ้ย ป้าเม้าอยาก
ไป ขึ้น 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 ฮะ บ่ สิย่างเอา ทางมันบ่โอเค ให้น้องลิงขึ้นก่อน ไป ขึ้น ขึ้น
ขึ้นก่อน
ขอขอบบุญขอบคุณเด้อ ผู้ที่เข้าเบิ่งเข้าชมเนาะ คลิปนี้กะสิขอจบเพียงส่ำนี้ก่อน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เนาะ ให้ช่องป้าเม้าแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจต่อๆ ไปเนาะ ได้ทำคลิปต่อๆ ไป สิขอจบเพียงส่ำนี้ก่อน สำบายดี สำบายดี